การสต็อกนี่เราจะมีวิธีคิดยังไงครับซื้อมายังไงจะไม่ให้เก็บจนมันเหลือหรือยังไงจะไม่ให้มันขาดตรงซื้อหาไม่ทัน
โอเคมันก็แบ่งหลายอย่างเนาะของสดของแห้งนะของแห้งเนี่ยเก็บได้อยู่แล้วแต่ว่าของแห้งก็จะมีการ minimum ว่าสั่งเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ถึงสั่งอันนั้นก็จะเป็น minimum ของแต่ละบริษัทแต่ตัวของสดเนี่ยสำหรับผมใช้สถิติใช้ stat ข้อมูล ว่าเราจะสั่งอะไรปริมาณเท่าไหร่ แค่ไหนจากข้อมูลที่เรามีเช่นวันธรรมดามีลูกค้าเข้าประมาณเท่าไหร่เสาร์อาทิตย์มีลูกค้าเข้าเท่าไหร่อันเนี้ยเราควรจะเก็บของสดแค่ไหนตามตัวเลขนั้นๆยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราอยากจะมีปูให้บริการลูกค้าวันธรรมดาเราอาจจะประเภทละ50ตัวสมมุติเพื่อที่จะได้ใช้แล้วหมดไป แล้วก็ของใหม่มามันจะได้มีเรื่องของคุณภาพอันนี้บางอย่างเนาะ แต่บางอันก็เก็บเป็นสต็อกในปริมาณเยอะๆเช่น ปูไข่เนี่ยเราทำปูไข่ดองปูไข่ดองมันก็คือการมาหมักกับซอสต่างๆใช่ไหมครับดองเอาไว้แช่เย็นแล้วออกมา บริการลูกค้าแต่ปูไข่เนี่ยมันมีช่วงฤดูกาลของมันเช่นมรสุมปูไม่มีปูแพงอาจจะมีจากปกติโล300กลายเป็นโล600ช่วง15วันมีปูอีก15วันไม่มีปูน้ำขึ้นน้ำลงปูก็จะแพง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็จะมีการสั่งมาเพื่อควบคุมต้นทุนและมาเก็บเอาไว้ในสต็อกแล้วก็ใช้ขายออกไปให้ลูกค้าแบบนั้น หรือของบางอย่าง เป็นเรื่องของ economy of scale สั่งเยอะๆก็จะได้ในราคาที่ถูก ครับยกตัวอย่างเช่นของบางอย่างที่เป็นของ freeze ของ frozen ถ้าเราสั่งมาเยอะก็ได้ราคาถูกใช่ไหมครับจำนวนเท่านี้ได้ราคาเท่านี้มากเท่านี้ได้ราคาเท่านี้แบบนั้นและมีเรื่องของการขนส่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เช่นสั่งทุกวันเสียค่าขนส่งครั้งละ200บาท เดือนหนึ่งคือ 6,000 แต่ถ้าเรารู้ว่าของพวกนี้เก็บได้เป็นสต็อกสั่งมาส่งแค่สัปดาห์ละครั้งแต่แค่เสียค่าขนส่งครั้งละ200สัปดาห์ละครั้งก็เหลือ800 4 ครั้งต่อเดือนอย่างเงี้ย800กับ 6,000 ต่างกัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของการดูสถิติข้อมูลว่าควรจะเก็บแค่ไหนตามปริมาณลูกค้าที่มี ในช่วง High Season Low Season 2. เรื่องของวัตถุดิบตามธรรมชาติ ที่มันมีมากมีน้อยตามธรรมชาติเป็นเรื่องของการควบคุมคุณภาพและราคาส่วนเรื่องอันที่ 3 ก็คือ Economy of Scale ปริมาณที่มากขึ้นก็ถูกลงรวมไปถึงโสหุ้ยต่างๆค่าขนส่งต่างๆที่ต้องมาใช้ของพวกนี้เป็นเรื่องจุกจิกครับเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่ถ้าไม่มองผมมองว่ามันก็เหมือนน้ำซึมบ่อทราย เสียไปวันละเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่ถ้ามารวมกันทั้งปีแล้วมันก็เป็นรายได้ที่เพิ่มเติมขึ้น เป็นความจุกจิกที่ผมว่า อาจจะต้องใส่ใจกับมันหน่อย ถึงแม้ว่ามันอาจบางทีอาจจะไม่มูลค่าไม่เยอะ แต่เมื่อรวมกันนานๆ มันเยอะครับ อันนี้คือ ตู้คอนเทนเนอร์เก็บความเย็นนะครับ อันนี้เป็นแบบ freeze เลยนะครับแข็งเลยอุณหภูมิลบนะครับ ก็เก็บวัตถุดิบที่มีมูลค่า เนื้อเอยปูเอยปลาเอยบางอย่างนะครับ ที่มันจัดเก็บได้ก็จะเก็บอยู่ที่ตรงนี้ โอเค เนี่ยครับสต็อกเวลาเราทำเราก็จะจดไว้ง่าย ๆ ว่า อันนี้เข้าวันไหน เข้าวันไหน เข้าวันไหน กี่ตัวจำนวนเท่าไหร่ก็เบิกไปตามจำนวนตัว 280 ตัว 160 ตัว 153 ไล่วันไป ใช้ FIFO เข้าก่อนออกก่อน FIFO ปูไข่ดองซีอิ๊วเก็บอยู่แล้วเพราะเอาไปดองได้ปลาบางอย่างปลาหมึกบางอย่างเนื้อ เนี่ย ที่เรามาทำเนื้อใบพายแอนนา โอเคอย่างเงี้ยเก็บได้แซลมอนบางอย่าง อันนี้หัวปลาแซลมอนก็เก็บไว้ไปต้มได้นี่คือของเก็บหมดเลย ไอติมเอยอะไรเอยเก็บได้ ประมาณนั้น นะครับแล้วก็ สั่งในปริมาณที่มากๆเพื่อ Economy of Scale ต้นทุนก็จะถูกลงนะครับสำหรับการเก็บแล้วก็ใช้ในลักษณะ FIFO เข้าก่อนออกก่อนก็จะมีการมาเบิกตรงนี้ถือว่าเป็นสต็อกหลัก แล้วก็เบิกเข้าไปที่สต็อกร้านที่ร้านขายเสร็จปุ๊บก็ คำนวณต่างๆว่าต้นทุนวัตถุดิบอะไรเหลือเท่าไหร่สต็อกเหลือเป็นแบบไหนถ้าหมดจากตรงนู้นก็มาเบิกตรงนี้ใหม่ตรงนี้จะไม่เปิดเป็นประจำทุกวันไม่ใช่แบบนั้นทุกวันหมายความว่าไม่ได้เปิดเช้าเปิดกลางวันเปิดเย็นไม่ใช่ มันก็จะมีรอบของการเปิดก็อาจจะเปิดตอนเช้า1ครั้งแล้วก็ เบิกใช้ยาวยันทั้งวันอย่างเงี้ยนะครับหมดจากตรงนู้นก็ค่อยมา เบิกจากตรงนี้ใหม่โดยส่วนใหญ่ก็จะรอบละ1ครั้งนะครับโดยประมาณนะครับเพราะเวลาเปิดแต่ละครั้งนึงเนี่ยก็จะเสียค่าใช้จ่ายเรื่องเนี่ยแอร์เอยอะไรเอยไฟเอยกำลังเอยเพราะนั้นก็ วันละครั้งหนึ่งครับประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ